สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ ห้าร้อยเอ็ดถึงเก้าร้อย อี พี สิบเก้า ตอนที่ ห้าร้อยสิบเก้าถึงห้าร้อยสิบเก้า เริ่มกันเลยครับ
ก่อนอื่น กระดูกซี่โครงชิ้นนี้ไม่มีทางเป็นของมารเฒ่ากระดูกดำอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ปัจจุบันของมันเป็นเพียงแค่อุบายที่มารเฒ่าใช้ตบตาเท่านั้น ไม่ต้องเอ่ยถึงวัสดุชนิดพิเศษ เพียงแค่พลังปราณที่แผ่ออกมาอย่างเบาบางบนนั้น ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ยันวิเศษแต่อย่างใด หากต้องเป็นสิ่งที่เคยถูกสังเวชหลอมขึ้นโดยมนุษย์มาก่อนอย่างแน่นอน ไม่ว่าหานลี่จะใช้จิตสัมผัสสำรวจหรือแทรกพลังปราณเข้าไปภายในนั้น มันก็ไร้ปฏิกิริยาตอบสนองโดยสิ้นเชิง หานลี่ขมวดคิ้ว ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่ามารเฒ่าเคยฝึกสนวิถีแห่งมาร เกรงว่าวัตถุชิ้นนี้จำเป็นต้องอาศัยพลังวิญญาณหยินจำนวนหนึ่งจึงจะใช้งานได้ ถึงแม้หานลี่จะไม่มีพลังวิญญาณหยิน แต่บาตรรวมวิญญาณที่ได้มาเมื่อกาลก่อนยังคงอยู่กับเขา แม้วิญญาณหยินในบาตรนั้นจะถูกเขาใช้หลอมหุ่นเชิดไปจนหมดเกลี้ยงนานแล้ว ทว่าไอหยินที่หลงเหลืออยู่ในบาตรก็มีจำนวนไม่น้อยเช่นกัน เขาหยิบบาตรกลมสีดำใบหนึ่งออกมาจากย่ามเก็บของ ก่อนจะมองบาตรรวมวิญญาณปราดหนึ่ง จากนั้นนิ้วมือทั้งห้าที่รองบาตรไว้ก็เปล่งแสงสีเขียวออกมา ไอหยินเป็นเส้นสายถูกหานลี่ใช้ฝ่ามือดึงดูดเข้ามาร่างกาย ก่อนจะถูกส่งไปยังกระดูกที่อยู่บนมืออีกข้างอย่างเชื่องช้า ขณะที่กลุ่มก้อนสีดำทะมึนค่อยๆก่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วห่อหุ้มกระดูกชิ้นนี้ไว้ภายในอย่างรวดเร็ว หานลี่เองก็จ้องมองตาไม่กระพริบเช่นกัน ในที่สุดกระดูกซี่โครงก็เกิดปฏิกิริยา พื้นผิวของกระดูกที่เคยมีสีขาวแล้วเรียบลื่นกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ไม่นานไอหยินทั้งกลุ่มก้อนก็ถูกดูดซับเข้าไปภายในกระดูกจนหมด กลายเป็นกระดูกที่มีสีดำและสีขาวอย่างละครึ่ง เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ หานลี่ก็ไม่ได้มีสีหน้าผิดปกติแต่อย่างใด ทว่าหางคิ้วกลับกระตุกเบาๆ
หลังจากหลับตาครุ่นคิดแล้ว หาลี่ก็ลุกพรวดพราดขึ้นมานั่งอย่างฉับพลัน จากนั้นฝ่ามือฝั่งที่ถือบาตรรวมวิญญาณไว้ ก็เปล่งแสงสีเขียวที่แสบตายิ่งกว่าเดิม และในขณะเดียวกัน มืออีกข้างหนึ่งก็ส่งเสียงคล้ายวิญญาณร่ำไห้ออกมารางๆ กลุ่มก้อนสีดำที่มีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าเดิมก่อตัวขึ้นมาแล้ว กระดูกซี่โครงที่ถูกห่อหุ้มไว้ภายในเองก็ดูดกลืนไอหญิงเหล่านี้เข้าไปอย่างไม่เกรงใจ เวลาผ่านไปราวหนึ่งช่วงเวลาจิบชา วัตถุชิ้นนี้ที่ดูดกลืนไอหยินไม่หยุดหย่อน ก็เริ่มกลายเป็นสีดำสนิทอย่างช้าๆ ทันใดนั้น เสียงหวีหวีอันแผ่วเบาก็ดังออกมาจากวัตถุชิ้นนี้ ก่อนมันจะแผ่แสงสีดำทมิฬตามออกมา พริบตาเดียวกลิ่นอายประหลาดและน่าประหวั่นพลั่นพรึงก็ตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง หาลี่เก็บบาตรรวมวิญญาณกลับเข้าไปอย่างลังเลเล็กน้อย ขณะเดียวกันนิ้วมือทั้งห้าก็ผ่อนคลายลง กระดูกซี่โครงที่หลุดออกจากมือก็ลอยอยู่ดังเดิม ไอหยินซึ่งห่อหุ้มมันอยู่ก็ถูกโจมตีโดยแสงสีดำจนแตกกระจายหายไป หาลี่ดวงตาวาวโรจนเมื่อเห็นภาพเหตุการณ์เช่นนี้ ทว่านอกจากแสงสีดำที่ส่งเสียงแผ่วเบาอยู่กลางอากาศแล้ว กระดูกสีดำชิ้นนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรอีกเลย เวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง หาลี่กระตุกสีหน้าพร้อมกับโบกมือใส่อากาศอย่างฉับพลัน ก่อนกระดูกซี่โครงชิ้นนั้นจะถูกเขาดึงพุ่งกลับมาอยู่ในมือดังฟุบ จากนั้นเขาจึงเพ่งมองมันพลางแทรกจิตสัมผัสเข้าไปภายใน ครั้งนี้ไม่มีความรู้สึกไม่อาจทะลุแทรกเข้าไปได้อีกแล้ว จิตสัมผัสของเขาสามารถแทรกผ่านกระดูกอย่างราบรื่น ผลปรากฏว่าหลังจากแสงสีดำตรงหน้ากระพริบคราหนึ่ง ตัวอักษรโบราณและรูปภาพขนาดใหญ่โตก็ลอยอยู่ตรงหน้าเสียแล้ว กระบอกหยก หาลี่พึมพำกับตนเองเบาๆด้วยสีหน้าตกตะลึงเป็นอย่างมาก
วัตถุนี้บางทีอาจจะเป็นกระบอกหยกที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษอันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เขาคาดเดาเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาจึงสะกดกลั้นความตื่นเต้นในใจเอาไว้ ก่อนจะเริ่มพยายามทำความเข้าใจกับแต่ละตัวอักษรอย่างตั้งอกตั้งใจ เคล็ดวิชาจันทราธมิน เพียงแค่อ่านตัวอักษรอันคุ้นตาส่วนของครึ่งแรกเหล่านั้นไป หาลี่ก็แน่ใจในเนื้อหาของมันทันที ถึงแม้เขาจะไม่เคยร่ำเรียนวิชาสายอธรรมที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นนี้มาก่อน แต่วิชาลำแสงจิตสัมผัสโลหิต ที่ร่างแยกของเขาฝึกฝนเมื่อคราแรกนั้นมาจากวิชานี้โดยสิ้นเชิง เนื้อหาของพวกมันย่อมต้องคล้ายคลึงกันมิใช่น้อย ดังนั้นหลังจากเขาอ่านวิชาที่อยู่เบื้องหน้าตนจบแล้ว ก็ได้ข้อสรุปนี้มาจากศาสตร์วิชาต่างๆจำนวนมากที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งกระบอกหยกที่หน้าตาเหมือนกระดูกซี่โครงชิ้นนี้ แท้จริงแล้วก็คือคัมภีร์จันทราธมิน ว่ากันตามตรงแล้ว หานลี่รู้สึกผิดหวังไม่น้อย ในเมื่อเขาร่ำเรียนเคล็ดวิชากระบี่มรกตดั้งเดิมไปแล้ว แม้เคล็ดวิชาจันทราธมินนี้จะเปี่ยมไปด้วยแสนยานุภาพและมีพลังแข็งแกร่งกว่า แต่เขาก็ไม่มีทางโง่เง่าร่ำเรียนวิชานี้ซ้ำอย่างแน่นอน เพียงแต่เขาไม่ได้ดึงจิตสัมผัสกลับมาทันที หากยังคงตั้งอกตั้งใจอ่านมันต่อไป เพราะว่าครึ่งหลังของคัมภีร์จันทราธมินนี้นั้น ได้บันทึกวิชาลับฝ่ายอธรรมจำนวนหนึ่งลงไปด้วย ซึ่งวิชาเหล่านี้มิใช่ว่าล้วนไม่สามารถฝึกฝนได้ทั้งหมด ครั้นได้เห็นวิชาลับอันน่าประหลาดใจนานาชนิดแสดงตัวออกมา หานลี่จากเดิมที่มีสีหน้าผิดหวัง ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นประทับใจ จากนั้นเริ่มมีความจริงจังสอดแทรกเข้ามา สุดท้ายสีหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พลังของวิชาลับเหล่านี้เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอย่างแท้จริง เขามั่นใจว่าถ้าหากสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่มรกตดั้งเดิมจนถึงขั้นที่เก้ากอบกับร่ำเรียนวิชาลับในคัมภีร์จันทราธมินถึงแม้จะยังไม่ใช่คู่มือของผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดแต่ก็พอมีโอกาสให้หนีเอาตัวรอดแล้วถ้าเจอพวกตัวประหลาดเฒ่าจะได้ไม่ต้องยืนรอความตายอย่างไร้หนทางอีกต่อไป
หนึ่งในวิชาลับเหล่านี้กลับมีวิชาอัคคีซากสวรรค์ของปรมาจารย์จีอินอยู่ในนั้น ในส่วนของซากปีศาจสวรรค์มันเพียงแค่ซากหลอมที่สร้างขึ้นขณะฝึกฝนวิชาลับวิชานี้เท่านั้น น่าเสียดายที่วิชาลับประเภทนี้จำเป็นต้องอาศัยเคล็ดวิชาจันทราธมินเป็นพื้นฐาน และจำเป็นต้องมีขั้นบำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขึ้นไป จึงจะสามารถร่ำเรียนมัน ไม่อย่างนั้นเขาก็มีความสนใจอยากจะลองดูเช่นกัน ถึงอย่างไรอานุภาพของอัคคีซากสวรรค์นี้เขาเองก็เคยเห็นมาก่อนกับตา ซึ่งมันยอดเยี่ยมไร้ที่ติอย่างแท้จริง เพียงแต่ต่อให้เป็นเช่นนี้ จุดอ่อนของวิชาอัคคีซากสวรรค์นั้นก็ยังเผยให้เห็นอยู่ในคาถาฝึกฝนอย่างชัดเจน ตอนที่หานลี่เห็นมัน ในใจก็แค่นเสียงหัวเราะเย็นๆไม่หยุดหย่อน หากคราวหน้าปรมาจารย์จีอินผู้นี้ใช้เพลิงมารกับเขาอีกครั้ง เขาจะทำให้อีกฝ่ายตกตะลึงอย่างแน่นอน หลังจากอ่านมันอีกสักพัก หานลี่ก็เริ่มจดจำวิชาลับสามวิชาที่สามารถฝึกฝนได้ตั้งแต่ระดับหลอมรวมทันที เตรียมตัวไว้เผื่อหลังจากนี้มีเวลาว่างจะได้ฝึกฝนพวกมัน หานลี่เก็บซ่อนกระดูกซี่โครงคัมภีร์จันตราธมินไว้เป็นอย่างดี เขาพึงพอใจกับผลประโยชน์ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ในใจยังคงเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นยินดีที่ไม่อาจอดกลั้น หลังจากครุ่นคิดสักพัก เขาก็หยิบเตานภาศูนย์ออกมาจากย่ามเก็บของอีกครั้ง เพลิงแห่งการสำรวจพลันลุกโชติช่วงขึ้นมา เขาขยับร่างเดินหายเข้าไปในห้องลับของถ้ำพำนักทันควัน
โบราณว่าไว้น้ำขึ้นให้รีบตัก หากเขาสามารถเปิดเตานภาศูนย์อย่าว่าแต่ยาซ่อมฟ้า เพียงแค่เขาได้ครอบครองสมบัติโบราณหลายๆชิ้นก็เพียงพอที่จะเพิ่มความสามารถให้กับเขาไม่น้อยแล้ว ด้วยความคิดเช่นนี้ในทุกๆวันของหานลี่นอกจากจะแวะเวียนไปดูแมลงกลืนทองแล้วก็เอาแต่นั่งศึกษาเตาใบเล็กทั้งวันทั้งคืนอีกทั้งบางครั้งยังค้นหาตำราโบราณนานาชนิดออกมาดูว่ามีวิธีเปิดเตานภาศูนย์หรือไม่ ทว่าน่าเสียดายนักเวลาผ่านไปครึ่งเดือนแล้วหานลี่ที่เค้นสมองพยายามเสาะหาวิธีการทั้งหมดออกมาก็ได้แต่ยอมรับว่าเตานภาศูนย์อันเป็นสมบัติลับอันดับหนึ่งแห่งมหาสมุทรดาวคลั่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมเช่นเขาจะสามารถเปิดออกได้ เตาใบนี้ช่างน่าทึ่งยิ่งนักไม่ต้องพูดถึงเรื่องเผาไฟกับถ่วงน้ำหานลี่ทดลองใช้ยันตวิเศษและสมบัติโบราณทั้งหมดกับมันแล้วแต่กลับไม่สามารถสร้างริ้วรอยบนเตาแม้แต่นิดเดียวเมื่อรวบรวมอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายสายหนึ่งที่เพิ่งฟื้นฟูกลับมาของกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อไม่คาโจมตีใส่มันก็ไร้ปฏิกิริยาเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องวิธีการเปิดเตานอกตำราอื่นๆนั้นหานลี่ล้วนทดลองมาหมดแล้วซึ่งมันก็ยังเป็นการเสียแรงเปล่าเช่นเดิม สุดท้ายหานลี่จึงทำได้เพียงถอดใจแล้วเก็บเตาใบเล็กตับเข้าไปในย่ามเก็บของอีกครั้ง ส่วนเรื่องที่หานลี่สงสัยว่าไข่มุกสวรรค์จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดเตานภาศูนย์แต่เขากลับไม่กล้าที่จะลองมันสุ่มสี่สุ่มห้า เพลิงน้ำแข็งสวรรค์เป็นสิ่งที่กระทั่งตัวประหลาดเฒ่าระดับก่อกำเนิดเองก็ยังหวาดผวาหากเขายังไม่สามารถเลื่อนถึงระดับหลอมรวมขั้นปลายหรือระดับก่อกำเนิดหานลี่ไม่มีความคิดจะหลอมไข่มุกเม็ดนี้ออกมาหรือสิ้นเชิง ถึงอย่างไรหานลี่ก็ยังรู้จักประมาณตน ในระหว่างนี้สถานการณ์ของตัวไหมทองคำสองตัวที่กินเม็ดกลมห้าสีเข้าไปยังคงเป็นดังเดิมไร้ซึ่งปฏิกิริยาใดๆคาดว่ายาคงจะไม่ได้ออกฤทธิ์โดยสิ้นเชิง ในทางกลับกันแมลงกลืนทองนับหมื่นตัวในอีกห้องหนึ่งในที่สุดก็เริ่มกลืนกินกันเองเป็นวงกว้างแล้วคาดว่าไข่แมลงกลืนทองชุดใหม่กำลังจะถือกำเนิดแล้วเรื่องนี้ทำให้หานลี่ดีใจเป็นอย่างมาก สิ่งที่เขาอยากจะทำต่อจากนี้คือหลอมกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาจำนวนเจ็ดสิบสองเล่มขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หานลี่ไม่ต้องการสิ้นเปลืองผลึกหลอมที่เขาได้มาระหว่างถนนหินหนืดโดยเปล่าประโยชน์เตรียมตัวจัดการหลอมผลึกนี้เข้าไปในกระบี่บินทีละเล็กทีละน้อยด้วยเหตุนี้ ถึงแม้กระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาของเขาจะไม่กล้าเรียกได้ว่าแข็งแกร่งไร้เทียมทานทว่าสิ่งที่สามารถทำลายมันบนโลกใบนี้นั้นก็ช่างน้อยเสียจนนับได้ด้วยมือแล้ว มันจะมีประโยชน์ต่อเขาเวลาต่อสู้กับผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงในภายหลังอย่างแน่นอน เพียงแต่การหลอมผลึกนี้นั้นเป็นเรื่องที่ลำบากเหลือคณา ด้วยคุณภาพพิเศษของวัตถุดิบชนิดนี้แม้ในตำราจะไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจนแต่หานลี่คาดว่าอย่างน้อยจะต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งปีในการหลอมผลึกนี้โดยอาศัยความช่วยเหลือจากเขตอาคม ถ้าหากทำการหลอมไปแล้วครึ่งหนึ่งและเกิดเหตุการณ์พลังยุทธไม่เพียงพอจนไม่อาจคงสภาพการหลอมนี้ไว้ได้ผลึกนี้ก็นับได้ว่าเสียหายไปโดยสิ้นเชิงแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่สามารถนำมาเล่นตลกแม้แต่น้อย หากเป็นเมื่อก่อนที่มีขั้นบำเพ็ญเพียรเพียงระดับหลอมรวมขั้นต้นเท่านั้นต่อให้มียาวิญญาณนานาชนิดคอยช่วยเหลือเขาก็ไม่คิดจะเสี่ยงลองมันสักครั้งแต่ตอนนี้เขามีน้ำนมวิญญาณหมื่นปีแล้วถึงแม้ก่อนหน้านี้จะใช้มันไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ เหลืออยู่ก็มากพอให้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องพลังยุทธไม่เพียงพออีกต่อไป ในทางกลับกันเมื่อพิจารณาถึงอันตรายที่อาจจะได้รับจากการออกทะเลไปล่าสังหารสัตว์มารเร็วๆนี้ ยันวิเศษยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น เช่นนี้แล้วเรื่องการหลอมกระบี่บินขึ้นมาใหม่เป็นสิ่งที่หานลี่จำเป็นต้องทำอย่างแท้จริง จบ อี พี สิบเก้า แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทยได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ